สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสุ่มรับเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมกิจกรรมมาใหม่ในตอนนี้เลยนะครับ ใครที่อยากทำนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ รีบเข้ามาทำเลยนะครับ กดลิงก์นะครับผมก็จะได้นะครับผมสิทธิ์สุ่มมาหนึ่งสิทธิ์แล้วนะครับ แต่ว่าต้องทำตามผมในคลิปก่อนนะครับทุกคนนี่นะครับสิทธิ์นะครับเอามาเล่นเกมตรงนี้นะ เห็นไหมครับทุกคนว่ามันสามารถสุ่มได้นะครับผมสูงสุดคือหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับ มันจะแลกเป็นดาวนะครับ ดาวเอาเข้ามา True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าผมจะได้เท่าไหร่ นี่นะครับทุกคนได้มา ห้า ดาวนะครับผมก็คือ ห้า บาทนั่นเองนะครับ มันแลกเข้า True Money ได้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจอยากทำนะครับ ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับสำหรับวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมสุ่มรับ True Money นะครับผมนี่นะครับทุกคนกดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับผมใต้คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับผมลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมนะครับตรงนี้นะครับผมลิงก์สีฟ้าเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้อันล่าสุดเลยนะครับนี่นะครับทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะครับผม พอเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับทุกคนก็จะมาที่หน้านี้นะครับเราก็มารับสิทธิ์กันก่อนเลยนะครับผมในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับมากดตรงนี้นะครับทุกคนโอนหนึ่งสตางค์ให้เพื่อนปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับผมกดได้เลยนะครับเสร็จแล้วมันก็จะพาที่หน้านี้นะครับแล้วก็กดโอนเงินด้านล่างนะครับผมปุ่มสีส้มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นะครับทุกคนกดยืนยันไปเลยนะครับทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมนะครับเราก็จะทำการนะครับผมรับสิทธิ์สำเร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็จะได้รับสิทธิ์นะครับผมหนึ่งสิทธิ์ตรงนี้นะครับสำหรับสิทธิ์ตรงนี้นะครับผมเราสามารถนะครับผมเอาเข้าร่วมกิจกรรมมาได้เลยนะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้ากิจกรรมแล้วนั่นเองนะครับทุกคน พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ต้องกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมถึงเราจะได้รับสิทธิ์หมุนเงินฟรีนะครับผมคนละหนึ่งสิทธิ์นะครับผมก็บอกแล้วนะครับผมว่าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็สามารถมากดเล่นเกมตรงนี้นะครับมันก็จะพาเรานะครับผมเข้าไปหมุนนะครับผมเป็น True Money Wallet นะครับกดหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะทำการนะครับผมสุ่มให้กับเรานะครับตั้งแต่สองบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับก็รอแป๊บนึงนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมสุ่มมาได้ห้าดาวนะครับก็คือประมาณห้าบาทนั่นเองนะครับและเราสามารถนะครับผมแคปหน้าจอแบบนี้นะครับไปโพสต์ใน Facebook นะครับผมหรือว่า ใน X นั่นเองนะครับทุกคนเราก็จะได้นะครับผมอีก ห้าพัน ดาวถ้าเขาเลือกและสุ่มโดนเรานะครับอย่าลืมติด แฮชแท็ก True Money Hunter ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนก็สามารถนะครับผมแลกเงินได้นะครับถ้าเรานะครับผมเก็บครบนะครับผมยี่สิบบาทตรงนี้นะครับก็จะแลกเข้า True Money Wallet โดยตรงเลยนะครับแล้ววิธีการหาสิทธิ์นะครับผมก็คืออย่างแรกนะครับกดลิงก์ด้านล่างก็จะได้หนึ่งสิทธิ์แล้วนะครับทุกคนทำตามที่ผมบอกนะครับจะเป็นการโอน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับกับการว่าชวนเพื่อนตรงนี้เราก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์นั่นเองนะครับสามารถนะครับผมบันทึก คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปได้ด้วยนะครับกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ให้เพื่อนนะครับผมไปนะครับผมทำการนะครับโอนหนึ่งสตางค์ให้กับเรานั่นเองนะครับทุกคนให้เพื่อนของเราทำตามนี้นั่นเองนะครับทุกคน กดช่วยเพื่อนเลยนะครับผมโอนหนึ่งสตางค์ให้เพื่อนนะครับแล้วเราก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์เพื่อนก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์ประมาณนี้นะครับและถ้าเราเชิญครบนะครับผมหนึ่งร้อยคนเราก็จะได้อีกห้าร้อยดาวแล้วก็ หนึ่งพัน คนก็จะได้อีก ห้าพัน ดาวนะครับสามารถแลกเข้า True Money Wallet ได้เลยนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมให้แนะนำให้รีบมาทำเลยนะครับเพราะมันกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับผมแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผมลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็กดโอนหนึ่งสตางค์ตามที่ผมได้สอนไปนะครับเราได้หนึ่งสิทธิ์มาสุ่มรับเงินฟรีตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับทุกคนสำหรับ กิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับผม